ตรงกวน
ตรงอะไร
ต่อไปเราจะไปร้านตรงกวน
อร่อยไหม
เขาก็ว่าเด็ดสำหรับแถวนี้สำหรับย่านนี้
เทียบกับเมืองไทย
<laughs> เดี๋ยวเราไปลองกันตรงกวน อะไรเนี่ยอ่านว่านายออนย่าเหรอ ตรงกวนนายออนย่าโกปิเตียมเหรอ
ใช่ร้านนี้เลย
อีกร้าน ใช่อีกร้านหนึ่งก็คือร้านนู้น restaurant หัว หมุยหรืออะไรสักอย่างชื่อร้าน
ตรงๆหน่อย
อ้าว
แล้ว มา
ขา
เห็นตรงนั้นไหม
ตรงไหนคะ ตรงไหน
นั่นเห็นดาวกับพระจันทร์
ไหน ไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอ
นี่ไงแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวกลางคืนก็เปิดไฟ
ก็มีร้านนี้กับร้านนี้
มาตรงนี้ก็มีอีก
ร้านนี้กับร้านนี้
เออเจ้าร้านไหนก็เข้าไปเลย
ร้านไหนดี
ที่เป็นตัวพี่เตียง
แต่อันนี้เขียนว่า top 10 best review
เออ เอาเข้าไป
เอาร้านนี้
อะไรเนี่ยแก้วละ9 ริงกิตคืออะไรสิบ
มี big มี cold มี small มา
นั่งไหน
ตรงนี้ นี้เนาะ
ไปได้ไหมเปลี่ยน มาขอเปลี่ยนเป็นสไปได้ไหม
โอ้เปลี่ยนเป็นสไปซ์เลยเหรอคะ
โอ้ยสไปซ์เรากินเยอะแล้ว
สไปซ์กินเยอะแล้วเดี๋ยวขอดูน้ำอย่างอื่นก่อนได้ไหมมาม่ามองเห็นว่าเหมือนจะมีเฉาก๊วย